ที่จะมึง
ต้องเปลี่ยน
เนี่ยมึงมายุคที่พี่เคยลองเปลี่ยนสีสูทเป็นดำทองอะไอ้เหี้ยคนแม่งร้องพี่ไปงานบวชอะมึงใช่เลยอะคือมึงคือนาคพร้อมบวชอะไอ้เหี้ยพาจัดเลยสัส
ใจนะ
โอ้โหเชี่ยเห็นในวอลชื่นใจจัด คนเรายืนกันแน่นทะลักกันดีกว่า
เยอะจัดเลยว่ะพี่
เออคนเราไม่ทะลักจัดเลยว่ะ เฮียเยอะจนใจหายอะแต่ว่าจะขึ้นแก๊งวันเนี้ยเยอะจนใจหายอะ พี่ไม่รู้ต้องทำตัวยังไงเลยสัตว์เยอะขนาดนี้ ไอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้ว เฮ้ยไอ้เฮียลีออน
แล้วพี่ต้องวิ่งไปเนี่ย
รอไอ้เฮียวิ่งอยู่ในจ็อกกิ้งมาเนี่ยจะถึงแล้วเนี่ย นี่เป็นตกกลางทางกันเหรอวิ่งมากันเหรอถึงแล้วแล้วเหรอ
ถึงแล้วพี่
หนูให้พี่อลิสมาส่งเดี๋ยวหนูให้พี่โทรไปรับแป๊บ
ไม่ต้องจากพี่ถึงแล้ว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  ไอ้ศิลาไปเข้าวอ
เฮียเอ้ย
ไปเดี๋ยวพี่บอกรถจี๊ปให้
ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนไหมพี่
เปลี่ยนเออไปหาสีสูทไปหาสูตรกันหน่อยเลยนะผู้หญิงผู้ชายได้ไปหาสูตรเลย เฮ้ยเชี่ยสูตร มีผู้หญิงปะวะ
พี่ลงเลยได้เลยพี่
ไม่ไม่หมายถึงสูตรผู้หญิงอะมีหรือเปล่าวะ
พี่มี
อ๋อมีใช่ปะ
มีครับเมื่อกี้มีอาลองใส่แล้ว
โอเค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  ว่าดูไว้ไม่เคยมีผู้หญิงมาก่อนพี่ลืมไปไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเขาทำผู้ชายผู้หญิงมาด้วยหรือเปล่า ไอ้เหี้ย พี่น้องบัวได้ไงน้องบัวได้มีคนมาเอาไปแล้วมั้ง ว่าน่ามีคนมาเอาไปแล้ว เอาลิศแล้วน้องบัวยังไม่มาเหรอ ล่าสุดน้องบัวสลบแล้วก็พี่ก็ออกเมืองกันพอดีอ่ะน่าจะตกอยู่หน้าโรงพยาบาลเก่าอ่ะ
พี่รู้ป่ะ timing โคตรดีอ่ะตรงที่เราเก็บรถใกล้ๆอะเขาเอาที่เบิกรถออกพี่
ใช่เหรอ
ใช่
วิ่งกันขี้แตกกันดี
ใช่
ไงพี่กลับไม่ได้
<laughs>
อันนี้คือความผิดพี่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ความผิดพี่มันไปผิดที่เราซ้อมกันผิดเวลาแล้วเลิกช้าขนาดต้องเผื่อเวลาไงถูกไหมล่ะ
ไม่แต่
โอ้โหตอนแรกผมจะไปแล้วพี่ก็ยัดมาเลยอ่ะ
timing มันเกินไปพี่
ก็เดี๋ยวข้างหลังต้องเผื่อเวลากว่านี้ไงเราเผื่อเวลากว่านี้ไง ยาเลขอะไรอ่ะ ไอ้สูตรเลขอะไรอ่ะเลขอะไร
พี่
532เหรอ
534จะเป็นแบบปิดพี่
แต่พี่ตรงพี่เกียรติทรงผมชิบหายเลยปะ ทรงผมมึงแบบว่ามันดูกวนตีนดีว่ะแต่มึงไม่ต้องเปลี่ยนนะทรงนี้แหละพี่จำมึงได้แล้วชอบเอกลักษณ์มึงดี
ผมหมอสูตรได้
ใช่
โอ้ยมีแต่คนดูไว้ว้าย
สูตรได้อะไรอะพี่
ศิลา
532 532
ใช่พี่
532ครับ532ครับสวัสดีครับ
พี่อันนี้ต้องแต่งเหมือนหลักไหมหรือว่าแต่งเรือนได้
แต่งเรือนได้เรือนได้ของมึงคือแบบไหนวะเรือนได้เนี่ย
เกงยีนอะพี่
อย่าเลยดีกว่าเพื่อน
มึงว่ามันแปลกปะล่ะ มึงว่ามันแปลกปะล่ะ
ที่ดีกว่าเพื่อน
วัยรุ่น boxing เขารู้กันวงนี้
มึงก็แต่งให้มันเหมือนมนุษย์ปัญหาเขาสิทำดีๆสิ
อ๋อพี่เฉินสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยฮัลโหลใส่กางเกงให้เป็นกางเกงสูทนะไม่ใส่กางเกงตัวอื่นนะ
ใช่ถ้าเราใส่สูทมึงใส่กางเกงให้มันเป็นปกติเลยแต่ถ้ามึงไม่ใส่สูทมึงใส่ฮู้ดใส่อะไรก็ไม่ว่ากัน
ยังอ่ะพี่
ไม่รู้อ่ะแต่พี่กลับมาละ
นั่นแหละดิ
ใครไม่รู้
ผมกดจีพี่มารับผมเลยนะ
210 46พี่
อยู่ในไหนติ๊กเกอร์เหรอ
ใช่ครับใช่
เอ้ยโถเพื่อน
อ๋อ
โอ้ยเหี้ยแอคเหรอกูขอแอคหน่อย
มองไม่เห็น
ยัง
ผมใส่ชุดนอกได้ยังนี่พี่
ได้
ตรงไหนไปตรงไหน
พี่ผมเก็บถวาย
ไอ้กายส่วนฮูดเรายังไม่ลงใช่ปะฮูดเรา
ตรงท่าเรือ
ใจเลยพี่ผมยังหาไม่เจอ
ยังไม่มีคนมา
ชิ้นส่วนรถอะไรแพง
น่ายังไม่ลงปะต้องลองถามเปิดว่าพี่ไม่รู้เปิดส่งไปกี่ชุดว่าฮูดลงหรือยังฮูดเก่าเราที่เราลงอ่ะ
พี่เฉินทำเหมือนที่วัดเลยไหมครับพี่ผมจะได้บอกน้องว่าทำยังไงบ้าง
ผมขายเกียร์ไป4.5 ล้านพี่
การใส่สูทนะพี่การใส่สูทนะพี่
ใช่ใช่เหมือนกันเลยไม่ ไอ้ข้างในไม่ต้องข้างในไม่ต้องไม่ต้อง
ว่าแบบว่า
ใช่แต่การแต่งตัว
แฟชั่นเลย
ใช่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 ถ้าใส่สูทไม่ใส่แฟชั่นเลยเถอะขออย่างงี้แค่นั้นพอถ้าไม่ใส่สูทแบบว่าใส่ฮูใส่อะไรชิวๆเลยไปชิวเลย
ฮัลโหลน้อง
ไอ้กายผู้ผ่านบอลเลยกายมันได้ยินทุกคน เฮียวอลดูอยู่นี่หว่าขอโทษพี่ผิดวอล พี่ขอโทษที่คิดที่บอกด้วยขอโทษขอโทษขอโทษลืมไปออนคุยพวกอยู่ขอโทษขอโทษกูว่าเฮียมันพูดมันกูดีวอลวะ ขอโทษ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  ว่าไงครับว่าไงว่าไง
เอาไป
อ้าวไม่เป็นสูตรอ่ะ
ผมไม่ได้เข้าผ่านพี่
อ้าวอ๋อโทษครับโทษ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 
พายุพี่
อ๋อพายุอ๋อโอเคโอเคโทษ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 โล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 หลักเลยตอนนี้
ผมตีปืนบวก4ติดแล้วพี่
รองเท้า
เฮ้ยกี่ทีวะกี่ทีกี่ทีกี่ที
สามทีครับพี่
เชี่ย
จากเวล2ไปเวล4พี่
ดูดีดูดีให้ดูดี
สีอะไรพี่
ถ้าลูกไปแก๊งไหนอ่ะได้ดูอยู่รับคนอยู่ไปได้นะเว้ยเพราะพี่ก็ช่วยดูอยู่อยู่รับคนอยู่
ใช่ครับพี่ซินเขาพูดกับผมอยู่ว่าไป
ดูอยู่รับคนใช่ใช่เพราะว่าพี่ก็ช่วยดูอยู่ได้ซ้อมกันได้ซ้อมกับพี่ด้วย
ใช่ครับแต่ผมกำลังคิดอยู่พี่ว่าจะดันอาวุธตัวเองให้ครบมือก่อน แล้วก็
ได้โอ้ยสบายสบาย
ใช่พี่ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวสล็อต30ก็เดี๋ยวผมเข้ามาคัดใหม่
มี30ด้วยเหรอวะสล็อต30อ่ะ
เห็นมาเดือนหน้านะพี่เห็นเขาบอก
ใช่เหรอมาเดือนหน้าแล้วเหรอ30คนอ่ะ
ใช่ใช่ครับพี่
เดี๋ยวผมดู สูตรก็ได้ผมบอก
เออไกด์พี่ฝากหน่อยเออได้พี่ฝากหน่อยครับรบกวนหน่อย
ได้ครับพี่เดี๋ยวพี่เคลียร์ของพี่เลย
น้องจะ ใส่สูทไม่ใส่แฟชั่นเลยเธอขอหน่อย คือใส่สูทต้องเป็นแบบเนี้ยทรงนี้เท่านั้นเลย
ได้ครับพี่ได้
กางเกงสแล็กเออ
ครับ
แต่กางเกงสีพี่ไม่ติดนะกายจะดำจะขาวแล้วแต่เลือกเลย
ดูให้ครับตรงนี้
ก็นั่นแหละพี่เดี๋ยวถ้าสล็อต30เดี๋ยวผมขอมาคัดใหม่พี่
ได้อะพี่ไม่รู้ได้มีซอส30ด้วย
ถ้ามาพี่แต่มาผมว่านะมา
โอเคโอเค
มาแน่
มาอยู่แล้วภายในอนาคต
ครับพี่ ผมขอไปเพิ่ม skill ตัวเองก่อนพี่
ได้เลยครับได้เลยได้เลยได้เลย
ได้ครับ
นี่เรารวมไหนครับพี่
น่าจะร้านเสื้อผ้า
ไม่ใช่หลังแต่งตัวสิ
เดี๋ยวผมไปเล่นถวายชัยก่อนครับพี่
ครับเอาเลยครับ
ครับ
กายพี่ฝากตามพวกเรื่องสูตรกับเกาะเราให้หน่อยนะ
ครับพี่ได้ครับ
น่าจะถามเปิดน่าจะไวสุดพี่ว่าแล้วเดี๋ยวไอ้ตรงที่มันต้องจ่ายเดี๋ยวพี่จัดการให้
รองเท้าหนูก็ไม่ได้เหรอ
พี่เฉินรองเท้าเลขอะไรครับพี่
รองเท้าเลขอะไรเหรอแป๊บนึงนะ
ใส่รองเท้าสแล็กเอ้ยใส่รองเท้าไอ้นี่ครับเชชูเท่านั้นหรือว่าร
องเท้า162 162ใช่ใช่เวลาใส่สูทพี่ขอแต่งตัวให้มันปกติก็พอ เกงพี่ดูแปลกปะ มันก็กางเกงสีขาวปกตินี่ไม่แปลกครับกางเกงปกติอยู่แล้วแต่เข็มขัดอะของใคร
พี่ว่ามันเข้าไหมพี่
ไอ้เชี่ยของใครเนี่ย
เกงดำรองเท้าขาว
มันได้หมดอะแล้วแต่ชอบแต่ส่วนใหญ่พี่ใส่ขาวล้วนกันอยู่แล้ว
โอเคผมใส่ขาวด้วย
<laughs> เฮ้ยเฮียไม่มาแค่12ไว้สัตว์ โอ้ย
ใครศิลาเหรอ
ใช่พี่เฉินเขาไม่ให้ผมเปลี่ยนผมอะ
มันเฟี้ยวดีว่ะ เอ็งเหมือนโคนันดอย
ผมเข้าได้ไหมพี่คณะละครสัตว์เลย ได้อยู่
กูเชื่อแล้วว่าบางที มันก็ไม่ได้เข้ากับทุกคนจริงๆเลย
เฮ้ยแล้วคือผมเข้าใช่ไหมแค่นั้นแหละ
เออเข้าอยู่
โอเค
เข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่ เฮ้ยหน้ามันถาม
เฮ้ยพี่ขับอะไรขนาดนั้นอ่ะเนี่ย
ส่งมาเลย
ไม่มั่นใจแล้วเนี่ย
เฮียต้องติดโบเลยไม่
แล้ว
ใช่ไหมพี่
เฮียต้องติดโบเลยสัตว์เลยนะนะเซ่โอเคโอเคตายใครตายมันไม่ต้องอย่างนี้แหละ
พี่ไม่เคยดูโคนันเหรอ
เออแต่กันแหละ
เออเนี่ย
ไอ้ได้สืบคนนั้นจิ๋ว เฮ้ยมาเร็วเปลี่ยนสูตรมาแล้วสูตรมาแล้วมาใส่สูตร เออแต่พวกแต่งกันดูโอเคแบบดูสิละ
มีสไตล์อะพี่มันก็มีสไตล์เหมือนพี่ไง
ดีแล้วดีแล้วถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วดีแล้วก็มึงแต่งเป็นตัวมึงเองกันแหละถูกต้องแล้ว พี่จำได้พี่ไม่เคยติดโบนะ ที่แต่ตลอด
อันนี้ Junior พี่
ตลอดการแต่งตัวพี่ไม่เคยเอาโบที่มาติดตรงคอนะ
ใครจะขึ้นมา
ไม่พี่รุ่นใหญ่ไง
อ่า
พี่
อ่า
ผมติดโบเนี่ยเขาก็จะจำเป็นพี่เฉินไง
อ่า
เพราะว่าอะไรเงี้ย
อ๋อเผื่อคล้ายๆเอ้ยพี่เจอวะ
ไม่คล้ายไม่เหมือนเลย
ตา อ๋อ
ไม่ถ้าเกิดมีคนมาถามว่าเพิ่งศึกมาแล้วครับหลวงพี่ตอบแต่
โอ้แม่งเลยพี่ กะจะไปเปลี่ยนตรงผมแล้วเมื่อกี้พี่เฉินเดินมา
ที่จะมึง
ต้องเปลี่ยนตรงผม
เนี่ยมึงมายุคที่พี่เคยลองเปลี่ยนสีสูทเป็นดำทองอะไอ้เหี้ยคนแม่งร้องพี่ไปงานบวชอะมึงใช่เลยอะคือมึงคือนาคพร้อมบวชอะไอ้เหี้ยพาจัดเลย
ใส่นะ
สวัสดีครับ
ไม่ได้จะเหี้ยอะไรแย่โดเสียงเปลี่ยนเลยอะพอใส่สูทเสียงเปลี่ยนเลยอะสัตว์
ครับพี่ชาย
เชี่ยบ้าหมาชิบหาย
เอ๊ะทำไมหล่อจังนะครับน้องเพ
นิดนึงครับพี่นิดนึง
เชี่ยมาใส่สูทเสียงเปลี่ยนเฉยเลยสัตว์ เนี่ยเชื่อ
เป็นผู้ดีขึ้นมาเลยอะ
แหมสูตรเปลี่ยนคนเหรอวะ
ต้องเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆอะนะ
นี้เราจะไปขึ้นสภาตอนไหนนะครับพี่
น่าจะรอไปพร้อมๆกันปะ
น่าจะทันไอ้ดอปนะครับพี่
เออเดี๋ยวมันจะไม่ทัน airdrop อะไรพี่
ใช่ครับก็เลยบอกว่าต้องเล็งต้องรีบไปว่าไม่เพราะว่ามันเขาให้ไปเราก็ต้องไปเกินครึ่งครับ20
เรามี16คนเองในวอล
ใช่ดิพี่ตอนแรกเราซ้อมอะมันเยอะกว่านี้ไงก็เลยงงว่าทำไมมี16วะ ก็เลยบอกให้ลองตามๆมาหน่อยเทียบกับใครมันยังไม่มาวะ เฮ้ยในวอลเองใครตามตามเพื่อนๆกันหน่อยดิทำไมมันมาเราไม่มาแค่16วะเขาบอกให้ขึ้นเราต้อง20ไปนะ
เห็นโคนันเลยว่ะพี่ อย่างกับโคนันอะ
ฮัลโหลครับพี่ชาโดครับพี่หลบหลบเลยครับพี่บังเฟรมบังเฟรม หลบ
เอาได้ครับหลบให้เลยครับ
พี่ชาโดไปฝั่งซ้ายนะพี่ชาโดครับผมขอตรงกลางให้พี่ครับพี่ชาโดครับขอบคุณครับ รอจัดเลยพี่
นี่เป็นที่อะไรปกติก็ไม่เคยสูบบุหรี่วันนี้สูบบุหรี่เฉยเลย
พี่ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปเคลือบรถแล้วผมก็จะไปเดินจากลงจากรถที่อะพี่
เดี๋ยว นี่เซนโตโน่สีขาวไงเอาเซนโตโน่ไปเลย นี่เครื่องรถทางไหนไอ้สัตว์
ปากซอย
รู้ทาง ไปถามหน้าข้างๆมึงดินะข้างมึงอะฝั่งไอเนี่ยฝั่งไอฝั่งซ้ายอะเขาจะบวชอะ
ฮัลโหลน้อง ฮัลโหลน้องเคลือบรถทางไหนวะ
ปากซอยน้อง
ใครมาเปลี่ยนสูตรมาเปลี่ยนร้าน
ไม่แขวสูตรที่จะใส่ไม่กี่วันกูโดนส้นตีนมีคนบาดไส้เชื่อกูเถอะไม่พ้น
ฮัลโหลพี่ชาโดครับหลบ
เฮ้ยไอ้เชี่ยเป็นคนเราลดไว้สัตว์จากตอนแรก16มันเหลือทำไมเหลือ15แล้ววะ
ชาโดครับพี่ครับ TikTok ครับพี่ TikTok ครับขอบคุณครับ อันนี้มีใครยืนกุมหลังผมนะครับพี่ยืนกุมไข่ข้างหลังผมได้ไหมคนนึง ยืนกุมไข่ข้างหลังพี่ยืนข้างหลังตูดให้ผมอ่ะครับพี่
ฮัลโหลฮัลโหลครับคุณโทมัส
พี่ท่ากาศอ่ะ
ครับผมเปลี่ยนสูตรอยู่ครับเปลี่ยนสูตรอยู่ครับกำลังไปครับกำลังไปผมตามให้อยู่ครับตอนนี้มันมา16แล้วอ่ะมันผมกำลังเร่งตามให้อยู่พอดีมันน้องมันไม่รู้ว่าคนหายไปไหนกันเพราะว่า มันบางคนมันนัดไว้ได้ไม่ครบครับตั้งแต่ก่อนไปแล้วเพราะว่าบางคนก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปขึ้นสล็อตนี้ครับ
พี่ขอบคุณครับพี่เสร็จแล้ว
เพราะว่าผมรออยู่ไงไม่ใช่
ได้ครับนี่ครับกำลังไปเลยกำลังไปเลย16ก่อนได้ไหมครับถ้า16ไปก่อนเลยได้ไหม
คืออะไร
16คนนะครับไปก่อนได้เลยไหมแล้วเดี๋ยวที่เหลือผมเร่งตามให้อยู่
ไปจะขาย
จะได้ไม่เสียเวลาแบบนี้ไหมครับหรือว่าไงดี
เข้ามาใหม่
ก็ลองตาม
เปลี่ยนเสื้อผ้า
ได้พี่ 5M
ได้ครับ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 
โอนพี่กีฬานะแต่โอนไป M นึงครับพี่
มันก็มีคนมาอยู่สภาแล้วนะบางคนอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวตามให้เลยครับแป๊บเดียวครับสักครู่
อันนี้เขา
เฮ้ยไปเร็วเจอสภาไปเร็วขอรออยู่ คุยเรื่องสภานุ่น
เฮ้ยรถมา
เฮ้ยไม่ใช่รถกูเหรอ รถกูนี่ เฮ้ยเจอสภาได้เร็ว
ได้พี่
พี่ครับจะขอไลน์อัพมาได้ไหมครับจะเติมให้ในตารางโพสฝุ่นไม่ใช่ไม่ใช่ฝุ่นจ้ะ